นี่เขาชอบเขาชอบ อ่า
เออ
ชอบมากเลยชอบมากเลย
ใช
นี่นี่อ่าอ้ำเองอ้ำเองอ้ำเองอ่าอ้ำอ้ำ
่
อ่าเอาตักอ้ำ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 
ค่อยๆกินนะลูกขอบคุณนะคะขอบคุณดาวทุก ดวงที่ส่งมานะคะขอบคุณมากเลย
เออ อร่อยอร่อย
อร่อยไหมคะ
ที่หนึ่งก่อนที่หนึ่งที่หนึ่งยังไง
ไหนอัญญากระซิบก่อนสิอัญญากระซิบก่อน
เนี่ยอะไรที่หนึ่งอย่างนี้
อัญญากระซิบก่อน
ที่หนึ่ง ที่หนึ่ง
กระซิบกระซิบด้วยกระซิบด้วย
<laughs> เอากระซิบก่อนกระซิบบอกอร่อยแค่ไหนกระซิบ
กระซิบกระซิบกระซิบบอก พี่ก๊อปพี่พี่ก๊อปพี่ก๊อปพี่ก๊อป ขอบคุณค่ะคุณเจี๊ยบห้าร้อยดวงขอบคุณนะค
อ่า
อัญญากิน
ะ Happy birthday to you
ยังคะ
อ้ำแล้ว
นี่ไงที่
กินองุ่นหรือว่ากินอะไร
ค่ะ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ค่ะ
เอาองุ่นไหมเอาองุ่นไหมลูก
ไหนกระซิบพ่อก่อนกระซิบพ่อก่อนไหนกระซิบให้พ่อฟังก่อนกระซิบบอก
อร่อยไหมคะ
กระซิบสิ <laughs> อร่อยอร่อย
ไอ้ว่าอะไรลูก
อืมเอาเอาเอาเรียกเอามา
เป็นไงบ้างลูกอร่อยไหม
ฮะ อื
เพราะว่ามันรอนาน
มอร่อยอื
มันแบบ
ม
ใครเป็นคนเอามาวันนี้
ป้าหนึ่งแม่พี
ขอชิมหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากิน
ฮะ
อ๋อนึกว่าเธอจะมาป้อนหลานโถ
เปล่า เปล่าจ้ะขอขอชิมหน่อย
เอาอัญญามอง
แลกกันไหม ยางง
อัญญามองแบบมาแย่งฉัน
เอาขอองุ่นขอองุ่น
องุ่นหนาองุ่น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 
อ๋อนี่ไอวาไอวาจะกินองุ่น
อ่าขอองุ่น อ้ำอ้ำ
กัดกัดเฉยๆนะลูก
องุ่นอ่านี่อัญญา
ใช่ใช่ใช่
ไอวาจะกินองุ่นใช่ไหมคะอ่ะลงมาลงมา
กินอะไรหรือกินอะไร
องุ่นอืมอร่อยฮะ
อ่ะลงมา
อ่ะกินองุ่นกับน้องแต่นู่นนู่นนู่นองุ่นอยู่นู่น
อันนี้ไงนี่ไง เอานั่งนั่งนั่ง
อ่าสตรอเบอรี่อืมอร่อยสตรอเบอรี่
องุ่นอยู่นี่
น้าโบจับนั่งพี่โบจับนั่งช่วยกันเลย
มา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 
เดี๋ยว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 อ่า
มานั่งตรงนี้แหละ
อ่ะโอเคเออนั่ง อ่ะ
อืมอร่อยอร่อย
โบเข้าไปอีกเข้าไปอีกเข้าไปอีกลูกเอาเข้าไปเลย
ด้วย
อ่า
ได
โอเค้
อ๋อ
มานี่มะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยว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 
โอ้โหโกบัว
โอ้โหหมดเลยเหรอ
โกบัวเอาใจไปเลยใช่ไหม
นี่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 
ใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่ไป
ไปเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะงั้นหนูต้องง่ำสิลูกง่ำสิ
กัดกัดกัด
กัดได้ไหม
อืมอร่อยอร่อย
กัดกัดลูกกัด
กัดยังไงอ่ะ
กัดดิ
อ้าวเอาไปทั้งพันอยู่ดี
เขากัดไม่เป็น เมื่อไหร่มันได้อยู่
โอ้ได้ไม่เพราะชิ้นมันบางๆตะเกีย แต่ว่า
ค่อยๆนะค่อยๆเคี้ยวนะลูก
ตัดสินละองุ่นอร่อยกว่านิดนึง หนูว่าองุ่นหวานดี
มือก่อนเช็ดมือก่อนเดี๋ยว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 อันนี้นี่นี่มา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 
อ๋อเหรอ
สตรอเบอรี่มันจะเปรี้ยวๆ
พวกฉันไม่ชอบเลยนะเพราะไม่กินผลไม้
ผลไม้ แล้วถ้าตรงตรงทาร์ตอร่อยปะ
ลองป่ะ
เฮ้ยมันมี
ไปกินแต่ตรงทาร์ต
ตรงท้ายมันก็จะหวานนะ
ไม่เป็นไร มันมีมันมีรสอื่นด้วยนะเธอ
มาให้พี่บีมลองอ่ะมา
เออมันมีรสอื่นด้วยนะเธอ
มาต้องกินไปด้วยกันว่ะ
คุณแอนแอ
ไม่เอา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 ไม่กินองุ่น
นห้าร้อยดวงขอบคุณนะคะ
อ๋อไม่กินองุ่นอีก
เอามาแต่ทาร์ตข้างล่าง
อ่าคุณโบกินแล้ว
ถ้าเฉยๆ
มีรสข้าวโพดด้วยน้ำโบลองชิมดู ของเขาอ่ะมีมีเอ่อมีชีสหน้าไหม้ด้วยลูก อัญญาเป็นไงคะลูก ขอบคุณนะคะ